สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้เนาะแอดก็มีแนวทางลาวสามัคคีนะคะ มาแบ่งปันเนาะก่อนจะไปรับชมแนวทางเนาะแอดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์จ้า วันที่ สิบสอง นะคะสามตัวบนเนาะของเราก็หลุดไปนะคะสองศูนย์เจ็ดเนาะ และก็ล่างห้าสองนะคะห้าสองเข้าเฉพาะเด่นห้าเนาะเพื่อนๆจ๋าแอดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะเมื่อวาน หลุดนะคะ ตัวเจาะนะคะมีแค่หนึ่งห้าห้าหนึ่งและก็ห้าสามนะคะห้าศูนย์เนาะเพื่อนๆจ๋าส่วนห้าสองแอดไม่เอาเพื่อนๆนะคะ มันมีเด่นห้าเด่นหนึ่งเนาะแอดก็เดินไปที่ห้าหนึ่งเนาะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ห้าสามนะคะตัวมันมามันมาห้าสองเพื่อนเอ้ย เนาะน่าเสียดายจังเลยค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะไม่เข้าเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะเอาเดี๋ยวเราตามต่อนะคะวันที่สิบสามนะคะวันที่สิบสามเนาะขากล้องก็หมุน นะคะมีเด่นหนึ่งเด่นสามเด่นเจ็ดและเด่นเก้านะคะส่วนตัววิ่งรูดแอดคอแอดคอไปที่เจ็ดและหนึ่งจ้า ก็หวังว่าจะมานะคะหนึ่งเก้าหนึ่งห้าเนาะเพื่อนๆจ๋าขอให้มาแล้วกันเนาะ นะคะ ห้าจะมาอีกไหมนะคะก็ขอให้มาแล้วกันนะคะไม่มาห้าก็ขอให้มาเก้าเนาะ นะคะ หนึ่งเก้านะ ขอให้มาหนึ่งเก้าห้าเก้าเลยก็ได้เนาะเพื่อนๆจ๋านะคะตัวที่แอดชื่นชอบนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งห้าได้ห้าเก้านะที่แอดชื่นชอบนะคะมีอยู่สามคู่นะชอบมากๆเลยนะไม่รู้เขาจะมาไม่มานะคะแต่ชอบเนาะนะคะ แต่ขอเน้นไปที่หนึ่งและเจ็ดนะคะวิ่งรูดหนึ่งและเจ็ดเนาะเพื่อนๆจ๋า นะคะชอบก็ตามเนาะนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ นะคะไปไว้เปรียบเทียบกับช่องอื่นๆนะคะเผื่อมาเนาะเพื่อนๆจ๋าถ้ามาตรงกันก็ อ่ามีลุ้นนะคะมีลุ้นเนาะนะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันนะคะถ้าตามเก้าก็ขอให้กลับหัวเก้าเป็นหกถ้าตามหกก็ขอให้กลับหัวหกเป็นเก้าเช่นกันเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะเราไม่รู้ว่าหวยจะมาตัวไหนเนาะบางครั้งตัวที่เราคิดว่าเขาจะมานะคะจากสูตรคำนวณเขาก็ไม่มานะคะก็มาที่ชุดกันนะคะ บางครั้งก็มาที่ชุดกันนะคะจากสูตรการคำนวณไม่เข้านะคะแต่อาจจะมาที่ชุดกันเนาะเพื่อนๆจ๋านะคะ ก็มันก็แล้วแต่วาสนาของเราด้วยเนาะเพื่อนๆจ๋าว่าเราจะหยิบจับตัวเลขที่มันจะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางกันบ้างไหมนะคะ ก็ ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะหยิบจับตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางขอให้โชคดีทุกๆท่านและตลอดวันตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านจ้าสุขภาพแข็งแรงกันนะคะ ก่อนออกจากการก็อย่าลืมเนาะเพื่อนๆจ๋าให้กำลังใจกับทางช่องด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะและกดกระดิ่งให้กับทางช่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าผิดพลาดประการใดแอดก็กลับขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ